ยินดีต้อนรับสู่ ZK Auto Review ช่องที่รวบรวมรีวิวและข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับยานยนต์รุ่นใหม่จากทั่วทุกมุมโลก ทั้งรถยนต์รถถังและยานพาหนะทางทหารสำหรับคนรักเทคโนโลยียานยนต์ เราจะพาคุณไปเจาะลึกกับทุกมิติของนวัตกรรมล้ำสมัยเพื่อให้คุณไม่พลาดข้อมูลที่สำคัญก่อนใคร วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ T-99 Panther รถถังที่เป็นกระแสมาแรงในปี 2025 ซึ่งเป็นผลผลิตจากการพัฒนาทางเทคโนโลยีที่ผสมผสานระหว่างพลัง การป้องกันและความคล่องตัวได้อย่างลงตัว T-99 Panther ถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองต่อสภาพแวดล้อมการรบที่เปลี่ยนแปลงรวดเร็ว โดยเฉพาะการรบในสภาวะแวดล้อมที่ต้องการความแม่นยำและความเร็ว T-99 Panther เป็นรถถังหลัก Main Battle Tank รุ่นล่าสุดที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงในการควบคุมอาวุธและระบบนำทาง มีการอัปเกรดหลายด้านจากรุ่นก่อนหน้า เริ่มจากโครงสร้างภายนอกที่เน้นความแข็งแกร่งด้วยวัสดุคอมโพสิตและเหล็กกล้าชนิดพิเศษที่สามารถป้องกันกระสุนเจาะเกราะและอาวุธต่อต้านรถถังยุคใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในด้านของขุมพลัง T-99 Panther ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบความแรงสูง ซึ่งให้กำลังมากกว่า 1,500 แรงม้าส่งผลให้รถถังสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว และมีความสามารถในการไต่พื้นที่ลาดชันได้ดี มีระบบกันสะเทือนแบบ Active ที่ช่วยลดแรงกระแทกขณะเคลื่อนที่ในพื้นที่ขรุขระทำให้ลูกเรือสามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างมั่นคงและปลอดภัย ห้องคนขับและผู้บังคับการใน T-99 Panther ได้รับการออกแบบใหม่ให้ทันสมัยยิ่งขึ้น ด้วยระบบแสดงผลดิจิทัลแบบ HUD และหน้าจอสัมผัสที่สามารถควบคุมระบบต่างๆ ได้จากภายในมีระบบเชื่อมต่อแบบเครือข่ายที่สามารถสื่อสารกับหน่วยรบอื่นได้แบบเรียลไทม์ รวมทั้งมีระบบ AI ช่วยประมวลผลเป้าหมายและการวิเคราะห์ภัยคุกคามในสนามรบ ป้อมปืนหลักของ T-99 Panther เป็นปืนใหญ่ลำกล้องเรียบขนาด 125 มิลลิเมตร ที่สามารถยิงกระสุนหลากหลายชนิด รวมทั้งกระสุนเจาะเกราะและกระสุนควบคุมวิถีระยะไกล นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันตัวแบบ Active ที่สามารถตรวจจับและยิงทำลายขีปนาวุธที่กำลังพุ่งเข้าหาเป้าหมายได้ทันที ทำให้เพิ่มระดับความปลอดภัยในการปฏิบัติภารกิจอย่างสูงสุด ด้านความคล่องตัว T-99 Panther สามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง 75 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและประมาณ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในพื้นที่ทุรกันดาร มีระบบหมุนตัวแบบ 360 องศาเพื่อความสามารถในการเลี้ยวและเคลื่อนไหวในพื้นที่จำกัดได้อย่างแม่นย อีกหนึ่งจุดเด่นของรถถังรุ่นนี้คือความสามารถในการพรางตัวด้วยเทคโนโลยี Stealth Coating ซึ่งช่วยลดการตรวจจับจากเรดาร์ของฝ่ายตรงข้าม อีกทั้งยังสามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริม เช่นโดรนลาดตระเวนป้อมปืนควบคุมระยะไกล และระบบยิงต่อต้านอากาศยานระยะใกล้ ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้ T-99 Panther เป็นหนึ่งในรถถัง